เดี๋ยวนะคะจะทาแผลนะคะแล้วก็เดี๋ยวต้องเอา ก่อนนะคะ มัดค่ะ รักษาแผลก่อน
รักษาแผลขั้นตอนรักษาแผลมียาอะไรบ้าง
มียาแดง
ไหนยาแบบไหนโชว์ให้ดูหน่อยคะ
แต่อันนี้ก็เหมือนกันนะ
เป็นยาสีเหลือง
โปลีดินค่ะ
โอเคโปลิดินรักษาทาแผลได้อ่ะเริ่มเลยค่ะ
เหมือนเลือดเลยอ่ะ
โอ้ย
เหมือนเลือดเหมือนเลือดชัดเลยอ่ะ
โอ้ยเจ็บวันนี้เจ็บมากเลยนะครับ แต่ว่า คือยาโป ลีดินนี้เสพแต่
อันนี้เหมือนอันนี้ด้วย
ตัวยามันใช้ดีมากใช้ได้ทั้งผู้ใหญ่และเด็ก
เฮ้ยมันเลือดออกแล้วอะ
พอดีเดินไปชนอ้าว
ใช่ครับ
ไม่ใช่ ผิดแล้วนี่เนี่ยตรงนี้ตรงนี้ นี่นี่เห็นปะ
อ้าว
เออ
เฮ้ยคุณเลือดออกแล้ว
<laughs> ถ้ายังไงเนี่ยผิดทีแล้ว อันนี้ไม่ใช่อันนี้แผลเก่าค่ะ
เนี่ย
อันนี้ก็แผลเก่าค่ะ
ไม่แซ่ก็ทาไปแล้วเนี่ย
ทำอะไรไม่เป็นไรอะหาจุดใหม่ค่ะ
นี่ยาแผลอยู่นี่
เอ้ยคุณหมอทำไมอ่ะอารมณ์ใจลอยเหรอ ใช่นี่โอ้
จะดำ
โอ้เจ็บ
มาจะดีมาจะดีมาจะดี
โอ้ ว้าวเจ็บโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ
อ้าวก็
เร็วเร็วเร็วเจ็บนะยาตัวนี้มันจะเสบหน่อยแต่ว่ามันหายเร็วกว่ายาตัวอื่นเนาะตั้งแต่ใช้มา
โอ้ยมีคนรถออกมีคนโดนรถชนค่ะ
มันเป็น ยาตัวใหม่ครับชื่อ ภาษาอังกฤษก็มีนะครับ
เรียกว่า
โปลีดิน โปลีดิน
ลีดิน
โอเคอันนี้ภาษาไทยเดี๋ยวแป๊บนึงครับคุณหมอชื่อนาย
เราปาลีดินค่ะ
โปลีดิน
ปาลีดิน
ถูกต้องแล้วค่ะ
มีคนโดนรถชนค่ะ
ไม่ใช่เดินไปชนโต๊ะ
ใช่ต้องโดนรถชนนะคะ
นี่ชนโต๊ะมันก็เป็นแผลอย่างเงี้ยเมื่อกี้นี่ไปทำแอปเปิลให้จันเจ้านี่แหละก็เลยโดนมาตรงนี้
ไปโดนรถชนมาเดินชนโต๊ะนี่
ชนโต๊ะมา
คนไข้ชนโต๊ะมาเหรอคะ
ใช่ค่ะ
โอ้ยชนโต๊ะเดี๋ยวงั้นต้องทายาเองนะคะ
ใช่ ทายาให้มันหายเลย
ตรงนั้นบ้าง
อะไรนะ
อันนี้ถูกเหรอคะ
ใช่ค่ะอะไรยาเมื่อกี้นี่ยาอะไรคะ
เมื่อกี้ยาสมุนไพรนะคะ
ยาสมุนไพรเหรอ
เรียกว่ายาเรียกว่า
โปอะไรคะ
โบดิน
โปลี
โบลิดิน
ดิน
เรียกว่าโบลิดินค่ะ
โอเค
ปวดแล้วนะคะ
ไปเลย
เรียกว่าไม่ใช่นะคะ
ไหนแผลตรงไหนอีกตัวนี้
เรียกว่าไม่ใช่ว่าเขาเรียกว่าใช่อะไรนะคะเรียกว่าโบลีดิน
โอเค เออเสบตัวนี้ก็
ยังไม่ได้ทาเลย
อ๋อยังไม่ได้ทาเลยเหรอ โอ้ยเซฟ โอ้ยพอแล้วพอแล้วพอแล้ว
เดี๋ยวค่ะเล็บให้นะคะ
โอ้ยไม่เอาแล้วทะเลนะ
ต้องไปที่ทาเล็บไอ้ชัวร์ดิ
อันนั้นก็
ข้างบนเนี่ย
ใช่ อันนี้ไม่ใช่ทาเล็บค่ะคุณหมอ
พอแล้วค่ะขนาดเนี้ย
ขนาดนี้พอแล้วเหรอโอ้ยเจ็บเนี่ย
ขนาดนี้ไปชนโต๊ะมา
อันนี้ไปชนโต๊ะเหมือนกัน ไปปอกแอปเปิลให้จันเจ้ากินเดินไม่ดูเลยชนโต๊ะ
อัน นี้ก็ไปปอกกระเป๋าอันนี้ ไปโดนมีดอันนี้เขาก็เป็น ยา
โปลี โปลีอะไรคะ
เรียกว่าโปลีดิน
โอเค เดี๋ยวเดี๋ยว กดอะไรนะ
อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งและเป็นกำลังใจให้จ๊ะทำคลิปต่อนะคะสำหรับครั้งนี้ค่ะตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
ไปแล้ว